มีนอกกายนอกใจกับผู้หญิงในแอปหาคู่ที่อายุเยอะกว่า มีวิธีไหนดึงเขากลับมาให้มีเราอยู่เพียงแค่คนเดียว อย่างแรกคุณต้องไปล้างสมองเขาเพราะภาพจำตัวคุณเป็นภาพจำด้านลบเป็นภาพจำของการเป็นศัตรูกับเขา เช่นคุณเคยงี่เง่ากับเขา คุณเคยทะเลาะกับเขาอย่างรุนแรง คุณขาดเสน่ห์แล้วก็ขาดการสร้างสิ่งมัดใจที่แท้จริงเนี่ยแหละค่ะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราไม่ได้แก้อะไรระหว่างจะให้ผู้ชายแก้ให้อะคุณอาจจะต้องรอไปทั้งชีวิตเพราะอะไรคะคุณจำไว้ให้ดีนะคะผู้ชายเนี่ยเวลาเขาไปนอกใจเขาไม่มีมือที่สามเนี่ยแท้ที่จริงเขากำลังใช้สัญชาตญาณการเอาตัวรอดออกจากความทุกข์ออกจากการที่ทำให้เขาเป็นผู้ชายที่เสื่อมสมรรถภาพเป็นผู้ชายไร้ค่าเป็นผู้ชายที่กำลังจะพาตัวเองไปสู่โรคซึมเศร้าอันนี้คือสิ่งที่ผู้ชายทุกคนไม่รู้ คือเขากำลังใช้สัญชาตญาณเพื่อเอาตัวรอดอยู่ผู้ชายให้เหตุผลแบบนี้ไม่ได้นะเขาไม่รู้ตัวเขารู้แต่ว่าเขาต้องทำตามสัญชาตญาณของเขาหรือผู้ชายบางคนชอบพูดว่าฉันไม่รู้อ่ะฉันรู้แต่ว่าฉันทำตามเสียงหัวใจฉันเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่แท้ที่จริงมันมาจากแรงขับทางเพศมันไปกระตุ้นแล้วก็สารเคมีความทุกข์ที่มันหลั่งออกมาปริมาณมากๆมันไปกระตุ้นให้เขาต้องใช้สัญชาตญาณเอาตัวรอดเพื่อทำให้เขารู้สึกแบบมี energy มีพลังบวกมี passion ในการใช้ชีวิตต่อคือคนที่เวลาโดนนอกใจส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ขาดการสร้างสิ่งมัดใจที่แท้จริงคือเข้าใจว่าหนูอยู่กินกับเขามาตั้งนานผ่านเหตุการณ์ร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรมาหนูเคยให้ของขวัญมีราคากับเขาบางทีหนูก็ต้องเป็นฝ่ายเลี้ยงเขาด้วยหนูมีลูกหนูมีงานแต่งยังไม่มัดใจเพียงพอหรอคะอะไรอย่างนี้สิ่งมัดใจที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่ลูกไม่ใช่ระยะเวลากินมานานไม่ใช่เหตุการณ์ร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่ใช่แบบว่าเราเคยทำดีกับเขาเรามีสิ่งเกื้อกูลเขาแบบนี้ไม่ใช่สิ่งมัดใจ